10 ข้อที่ทำให้ชีวิตคู่มั่นคงครับ 1. ไม่คาดหวังให้คู่ครองสมบูรณ์แบบ 2. รู้จักที่จะเป็นฝ่ายขอโทษ 3. พยายามหาเวลาอยู่ร่วมกัน 4. ทำความเข้าใจธรรมชาติของเพศตรงข้าม 5. บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดี 6. การยอมรับกันในทุกแง่มุมของคู่ชีวิต 7. สื่อสารกันให้ดี อย่าคิดว่าอีกฝ่ายจะรู้ใจเราไปหมด 8. แบ่งภาระหน้าที่ในครอบครัวให้ดี 9. คอยเติมความหวาน แสดงความรักต่อคู่ครอง 10. มีพื้นที่ส่วนตัว ต่างฝ่ายก็ยังต้องมีความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?